อืม ปอนให้เกรดตัวเองเท่าไหร่ครับ
เอ่อให้ให้บีแล้วกันครับ
B นะครับ
ครับ
เออเออ มาวิเคราะห์กันก่อนพี่ว่าพี่ว่าโชว์นี้เนี่ยมีความสมบูรณ์นะในเรื่องของโชว์นะ
ครับ
มองในเรื่องของโชว์ เราไม่ได้มองในเรื่องของศักยภาพการร้องหรือว่าความเป็น singer อะไร เรามองคือถึงแม้ว่าคุณจะเป็น singer ที่ที่ร้องเพลงดีอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าคุณทำโชว์ออกมาไม่ดีก็ไม่มีความหมาย นะครับ เพราะฉะนั้นหรือคุณเป็น entertainer ที่ดีมากแต่คุณร้องเพลงห่วยมากๆมันก็ไม่ดีเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างมันต้อง balance กัน อันนี้ปอนเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ห่วย
ครับ
นะครับ ไม่ห่วยแต่ว่าไม่ได้ถึงกับดีเลิศ แต่เป็นคนที่ร้องเพลงให้ดีได้ ถ้า concentrate มีเวลาฝึกมากขึ้น คุณสามารถที่ร้องเพลงได้ดีอยู่ในระดับที่มีมาตรฐานที่ดีที่สูงขึ้นได้ตอนนี้คุณร้องเพลงอยู่ในเกณฑ์ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดี ไม่ห่วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมผมยืนยันว่าคุณร้องเพลงไม่ห่วย คุณร้องเพลงดี แต่ดีได้มากกว่านี้ นะครับ แล้วโชว์ที่มันออกมามันมีความลงตัวมากๆนะครับถึงแม้ว่าการเต้นการโชว์ในช่วงนั้นมันอาจจะไม่ได้บอกว่ากระแทกใจอะไรมากมายแต่ก็ถือว่า ทำได้สมบูรณ์ในโจทย์ที่ได้รับนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
เกรดที่ครูใหญ่ให้เนี่ยอยู่ที่ B บวกนะ
ครับ
เกรดที่ครู voice ทางด้าน voice ก็ให้ก็อยู่ที่ B บวก
ครับ
dance ให้ B ครับ
ครับ
acting ให้ B บวก
โอ้ มาแล้ว พอเลย
นะครับ พี่แมวก็ให้ B บวก
ขอบคุณครับโอ้
นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เกรดที่มันพัฒนาขึ้นไหมเนี่ย เกรดของ อืมอืมไม่เร็ว เกรดพัฒนาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโอเคสิ่งสิ่งเหล่านี้ที่ที่ไปไปจด
บีบวกครับ
B บวกครับ B บวกเกรดเกรดเฉลี่ยรวมของเราอยู่ที่
ครับ
B บวก สิ่งเหล่านี้มันก็วัด วัดอะไรได้พอสมควรนะครับ
ครับ
สำหรับภูมิที่ดูว่าตัวเองยังคงอยู่